เทสสินค้านะครับ ตอนนี้เครื่องมาแล้วนะคะ จะเป็นเครื่องม้วนเหล็กระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นของบริษัท General นะครับ เดี๋ยว ตัวมอเตอร์เซตมาให้ไปกลับได้นะครับ
ไม่ใช่ได้ดีกว่า
นี่มันลงมาล่าง
มองไม่เห็น
ลองกับแผ่นเหล็กม้วนได้นะครับ ลูกค้า แต่ว่าเรายังไม่ได้เซต ความ ความหนาความอะไร ตัวนี้ก็ หมุนปรับนะครับ
ไม่ได้ ก็ขึ้นอีก
เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับม้วนเหล็กได้ นี่ก็จะเป็น ตัว มอเตอร์ของเขาสายพานของเขา ตัวเครื่องโดยรวมนะคะ สินค้าพร้อมส่งนะครับ